สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของทำอย่างไรถึงจะมีความสุขในวันปีใหม่ 9 สิ่งที่ควรทำในวันปีใหม่ 1 มกราคม โชคดีตลอดปี ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่ควรทำในวันปีใหม่ จะต้องทำอะไร ต้องทำ9สิ่งนี้ เข้าสู่ปีใหม่ทั้งที นอกจากส่งมอบของขวัญปีใหม่ ให้แก่กันและกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเปิดรับสิ่งดีๆสู่ชีวิต ทั้งเรียกว่าทิ้งสิ่งไม่ดีทั้งหลายไว้กับปีเก่า เพื่อให้1ปีต่อจากนี้ไป ให้ชีวิตราบรื่น โชคดี เฮงปังไปตลอดทั้งปี วันนี้ทางช่องของดีอีสาน by Kruchok มีเคล็ดลับความเชื่อ 9 สิ่งที่ควรนำเอาฤกษ์เอาชัย ในวันปีใหม่มาฝาก เพื่อเสริมดวงชะตา ให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต จะมีเคล็ดลับมงคลอะไรบ้างนั้น ตามไปฟังกันเลยครับ 9 สิ่งที่ควรทำในวันปีใหม่ ทำบุญตักบาตร ขอพรบุพการีและผู้ใหญ่ที่เคารพ ทบทวนเรื่องราวในชีวิตและกำหนดเป้าหมายในปีใหม่ สวมใส่เสื้อผ้าใหม่ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดดี คิดดี ทำดี รับประทานอาหารมงคล พกพาเหรียญเสริมดวงท่านผู้ฟังครับ ทำบุญตักบาตร วันขึ้นปีใหม่ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งแรกที่คนไทยชาวพุทธยึดถือปฏิบัติกันสืบมาก็คือ การทำบุญทำทานเพื่อสร้างกุศล และสิริมงคล ให้เกิดมีแก่ชีวิต เป็นเสบียงใบบุญที่จะหนุนนำชักพาให้คนเราพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปี โดยการทำบุญก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกศรัทธาแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรถวายสังฆทาน บริจาคทาน หรืออาจจะไปถวายเพลพระที่วัด จัดกระเช้าผลไม้และอาหารต่างๆ ถวายพระให้ท่านได้ฉัน ขอพรบุพการีและผู้ใหญ่ที่เคารพ วัฒนธรรมไทยยึดถือความกตัญญูเป็นคุณธรรมสำคัญ ในวันปีใหม่ผู้อาวุโสน้อยกว่าจะกราบไหว้ขอพรกับบุพการี และผู้ใหญ่ที่เคารพรักเพื่อรับพรให้เกิดสิริมงคลในชีวิต อีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ได้ขอขมาลาโทษต่างๆ ที่อาจจะเคยล่วงเกินกันไว้ตั้งรู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี สิ่งใดที่เคยพลาดพลั้งมาแล้ว ก็ขอให้ผู้ใหญ่ให้อภัย ขอให้ผู้ใหญ่ให้อภัย พร้อมกับเริ่มต้นใหม่ในปีนี้ ซึ่งการไปกราบขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ไม่ควรลืมที่จะนำกระเช้าของขวัญปีใหม่ ของที่ระลึก หรือของขวัญอื่นๆติดไม้ติดมือไปด้วย เพื่อแสดงความรักความห่วงใยที่เรามีให้ท่าน ทบทวนเรื่องราวในชีวิตและกำหนดเป้าหมายในชีวิตใหม่ การทบทวนเรื่องราวต่างๆในปีที่ผ่านมาทำให้เราได้ตกผลึกชีวิตของตัวเอง มองเห็นความสำเร็จและความผิดพลาด พร้อมถอดบทเรียน อะไรที่ดีอยู่แล้วก็รักษาไว้ อะไรที่เป็นความผิดพลาดก็ให้สลัดทิ้งไป อะไรที่ยังไม่พอดีก็วางแผนพัฒนาปรับปรุง และก็เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นในปีนี้ สัญญากับตัวเองว่าจะเก่งขึ้นกว่าปีที่แล้ว วางเป้าหมาย เริ่มต้นลงมือทำ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งการมีเป้าหมายจะทำให้รู้ว่าเราต้องการอะไร และจะไปทิศทางไหน แบบไม่จับจดและหลงทาง สวมใส่เสื้อผ้าใหม่ ปีใหม่ก็ต้องเริ่มต้นด้วยอะไรใหม่ๆ การสวมใส่เสื้อผ้าใหม่ ที่มีสีสันสดใสรับวันแรกของปี ก็เป็นเคล็ดเสริมสิริมงคลอย่างหนึ่ง ที่นิยมทำกัน อย่างในช่วงตรุษจีนของชาวจีน ก็จะมีการสวมเสื้อผ้าใหม่สีแดงสดใส เพราะเชื่อว่า ชีวิตของเราจะมีแต่สีสันไม่หม่นหมอง ซึ่งเราสามารถให้ของขวัญปีใหม่ตัวเอง ด้วยการเลือกเสื้อผ้าใหม่ๆ เปลี่ยนลุคให้กับตัวเอง เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยด้วยอะไรใหม่ๆ เปิดรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ การเปลี่ยนกระเป๋า เป็นสิ่งที่สำคัญ และก็เป็นช่องทางการรับการจ่าย ซึ่งการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์รับปีใหม่นี้ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี อาจเริ่มจากการเสริมความเป็นสิริมงคล และความมั่งคั่ง โดยการเลือกใช้กระเป๋าสตางค์สีมงคล ตามวันเกิดเพื่อความเฮงความปังตลอดปี เสริมดวงโชคลาภให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ติดขัด จนนับไม่ทันกันไปเลย นอกจากจะเปลี่ยนให้ตัวเองแล้วเรายังสามารถเลือกกระเป๋าสตางค์สีมงคล มอบของขวัญของมงคลให้กับเพื่อนฝูง และคนที่เรารักอีกด้วย เพื่อเป็นการส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่กัน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปีใหม่ทั้งทีเหล่าบรรดาสายมู จะพลาดการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือได้อย่างไร ใครนับถือเทพเจ้าองค์ใด เทพองค์ไหน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ก็ให้ไปกราบขอพรกันตามที่ศรัทธา เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังเป็นที่พึ่งทางใจให้เรามีสติ และก็ยึดเหนี่ยวในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งปี พูดดีคิดดีทำดี ในวันปีใหม่อันเป็นวันแรกของปี เราควรสำรวมคำพูด ความคิดและการกระทำของเรา ให้บริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงการพูดคำหยาบพูดสิ่งไม่ดีหลีกเลี่ยงการโต้เถียงที่อาจจะนำไปสู่การกระทบกระทั่ง ไม่เช่นนั้นแล้วจะถือว่าเราเริ่มต้นปีด้วยความไม่มงคล เชื่อว่าจะนำพาให้ชีวิตของเราตลอดทั้งปี ไม่มงคลตามไปด้วย รับประทานอาหารมงคล ในช่วงวันปีใหม่ก็จะนิยมรับประทานอาหารมงคล เพื่อเอาเคล็ด อย่างการรับประทานลาบที่พ้องเสียงกับคำว่าลาบ ที่เป็นสะกดด้วยตัวพอสำเภาเชื่อว่า จะทำให้เรามีลาภเพิ่มพูนตลอดทั้งปี หรือคนเหนือรับประทานแกงขนุน หรือตำขนุน เพื่อให้ตลอดทั้งปีมีคนหนุนนำ หรือการรับประทานปลาทั้งตัว เพื่อให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ ซึ่งการรับประทานอาหารมงคลในวันปีใหม่นี้ เราจะได้ใช้เวลาดีๆกับครอบครัว พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง ใครที่เป็นสายหมู่วันแรกของปี เราควรเริ่มต้นโดยการพกสิ่งที่เสริมดวงเพื่อหนุนนำให้ชะตาชีวิตตลอดของปีของเราปังขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าสวมใส่กำไลหินมงคล หรือวอลเปเปอร์ หรือการพกพาเครื่องรางมงคลต่างๆ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจคุ้มครองปกปักรักษา ให้เรามีความสุขตลอดปี 7ของทำบุญปีใหม่ วัดได้ใช้คนให้ได้บุญ การทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ เป็นสิ่งที่ดี และถือเป็นการเริ่มต้นปีด้วยกิจกรรมที่เป็นมงคลแก่ชีวิต ปีใหม่นี้ใครยังไม่มีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวที่ไหน ลองชวนคนที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ออกไปทำบุญร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ทำบุญตักบาตรหรือไถ่ชีวิตสัตว์ ไม่ว่ากิจกรรมไหน ก็อิ่มบุญพร้อมรับปีใหม่ ที่กำลังจะเริ่มต้นอย่างแน่นอน ส่วนใครจะไปทำบุญปีใหม่ แต่ยังไม่มีของไปทำบุญ วันนี้ทางช่องของดีอีสานบ่ายKruchok ได้รวบรวมการทำบุญในปีใหม่ มาแล้วให้มั่นใจว่าวัดได้ใช้ คนให้ก็ได้บุญกันทั่วหน้าอย่างแน่นอน มีอะไรบ้าง เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ 1. อุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาด 2. ปลั๊กไฟ 3. หม้อหุงข้าว 4. เก้าอี้และโต๊ะพับ 5. เครื่องกรองน้ำ 6. พัดลม อุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาด ทำไมจะต้องใช้ และสิ่งสุดท้ายข้อที่ 7 ก็คือ เครื่องนับเหรียญ หลายคนก็คงจะสงสัยว่า ทำไมจะต้องเลือกเครื่องนับเหรียญไปทำบุญที่วัด เพราะวัดแต่ละวัดมีจุดบริจาคทำบุญอยู่หลายๆจุด นอกจากธนบัตร เราคนที่ไปทำบุญก็นิยมใช้เหรียญในการทำบุญกันเช่นกัน การทำบุญในวัด หรือการทำบุญให้วัดด้วยเครื่องนับเหรียญ จะทำให้พระสงฆ์และเจ้าหน้าที่ในวัด สามารถนับเงินจำนวนที่ทำบุญได้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่เสียเวลา และมีความแม่นยำอีกด้วย รับรองว่าวัดได้ใช้อย่างแน่นอน อุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาด อุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาด ถือเป็นตัวเลือกที่หลายๆคนนิยมซื้อไปทำบุญให้วัด เนื่องจากวัดถือเป็นสถานที่ที่มีผู้คนผ่านไปผ่านมามากมาย รวมถึงมีกิจกรรมทางศาสนา ทั้งงานบวชงานทำบุญต่างๆ ซึ่งหลังจากการจัดกิจกรรมแล้ว ต้องมีการทำความสะอาดของใช้และพื้นที่ให้เรียบร้อยเสมอ ทำให้อุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาด เป็นสิ่งจำเป็นและสามารถนำไปทำบุญในปีใหม่ให้วัดได้ ปลั๊กไฟ อย่างที่รู้ว่าวัดเป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมทางศาสนาอยู่บ่อยๆ ทำให้ต้องมีการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายชิ้น และหากจัดกิจกรรมในพื้นที่ที่โล่งกว้าง หรือห่างจากตัวอาคาร และจุดที่มีปลั๊กไฟก็จำเป็นต้องใช้ปลั๊กไฟ ปลั๊กต่อพ่วง ดังนั้นหากจะเลือกของทำบุญปีใหม่ ปลั๊กไฟหรือสายต่อพ่วง ก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถอยู่ในรายการของทำบุญในวัดได้ หม้อหุงข้าว วัดส่วนใหญ่มีงานบุญก็จะนิยมทำอาหารที่วัด เพื่อเป็นการเลี้ยงแขกหรือคนที่มาร่วมงานบุญ ดังนั้นอุปกรณ์เครื่องครัวจึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นหม้อใบใหญ่ๆ กระทะ หรือแม้แต่หม้อหุงข้าวเองก็ตาม ถึงแม้พระสงฆ์จะไม่ได้ใช้งานโดยตรง แต่หม้อหุงข้าวก็เป็นของคนที่ในชุมชนสามารถใช้งานได้ และเป็นของที่อยู่วัดที่สามารถใช้งานได้หลายโอกาส เก้าอี้และโต๊ะพับ ของใช้ที่วัดต่างๆได้ใช้เป็นประจำไม่จำเพาะตอนมีงาน หรือพิธีกรรมทางศาสนาก็คือโต๊ะพับ หรือเก้าอี้อเนกประสงค์ เราสามารถเลือก ของทั้งสองอย่างนี้เพื่อนำไปทำบุญถวายในวันปีใหม่ โดยที่วัดได้ใช้งานจริง ได้ประโยชน์ไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บอีกด้วย เพราะสามารถพับเก็บได้ง่าย เมื่อไม่ได้ใช้งาน เป็นอุปกรณ์ที่วัดควรจะเตรียมไว้ หากที่นั่งหรือโต๊ะหลักเต็ม ก็สามารถนำเก้าอี้พับโต๊ะพับออกมาใช้งานได้ทันที เครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นไม่เพียงแต่วัดเท่านั้น ตามบ้านเรือนทั่วไปก็นิยมติดตั้งเครื่องกรองน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ใช้บริโภค เพราะสามารถกรองได้ทั้งสีกลิ่นตะกอน รวมถึงรสชาติของคลอรีน ปีใหม่นี้หากยังคิดไม่ออกว่าจะทำบุญ ให้วัดด้วยอะไรดีเครื่องกรองน้ำก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่ทำให้ทั้งพระสงฆ์ คนที่ไปทำบุญที่วัด ได้ดื่มน้ำสะอาดปราศจากตะกอนและสิ่งเจือปน ได้บุญหลายต่อเลยทีเดียว พัดลม อย่างที่รู้ว่าอากาศเมืองไทยค่อนข้างที่จะร้อน ยิ่งโดยเฉพาะหน้าฝนทั้งร้อนทั้งชื้น เวลามีกิจกรรมทางศาสนา ผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาในวัดเป็นจำนวนมาก ยิ่งทำให้อากาศร้อนมากขึ้น ดังนั้นวัดจึงเป็นสถานที่ที่จำเป็นต้องใช้พัดลมเป็นประจำ เพื่อให้ทั้งพระสงฆ์และคนที่ร่วมพิธีภายในวัดได้คลายร้อน ได้ในขณะทำกิจกรรม พัดลมจึงเป็นของที่สามารถ นำไปทำบุญปีใหม่ให้วัดได้อย่างไม่ต้องสงสัย ได้บุญแถมอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีแต่จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป หากของที่เรานำไปทำบุญปีใหม่ให้วัดต่างๆ ทั้งพระสงฆ์เจ้าหน้าที่ในวัด ประชาชนที่ไปทำบุญหรือร่วมกิจกรรม และชุมชนรอบข้าง สามารถได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งของเหล่านั้นด้วย หวังว่าทางช่องของดีอีสาน by Kruchok ได้รวบรวมมาไว้จะเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียใหม่ๆ ให้คนที่ต้องการ หาของไปทำบุญปีใหม่ได้ประโยชน์ วัดได้ใช้คนให้ได้บุญ ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของทำบุญให้ทานอย่างไร จึงจะได้อานิสงส์มาก การทำบุญมีหลักการทำบุญอย่างไร จึงจะได้อานิสงส์หรือได้บุญมาก ทำบุญอย่างไรได้บุญน้อยหรือเป็นบาป เพราะบุญนี้ไม่มีการปันแจก แหกไม่ได้เหมือนดั่งไม้ผ่ากลาง บุญไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง เมื่อพูดถึงคำว่าบุญ คือสิ่งทำแล้วทำให้เกิดความสุขใจเกิดจากที่เราได้สละสิ่งของเพื่อผู้อื่น สละความตนี ไม่ให้มาครอบงำจิตใจทำกับคนทั่วไป จะเรียกว่าทำทานกับพระภิกษุสงฆ์เรียกว่าการทำบุญ บุญไม่มีขายตามท้องตลาด อยากได้ต้องทำเอง การทำบุญที่ถูกวิธีคือทำพอเหมาะกับฐานารูปของเรา ไม่ใช่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง คนมักมีเขาก็อาจจะสามารถบริจาคได้จำนวนมาก แต่ที่ถูกต้องคือทำตามกำลังศรัทธา และจตุปัจจัยที่เรามีอยู่ ไม่เดือดร้อนนั่นแหละคือสุดยอดของการทำบุญ เพราะถ้าทำแล้วเดือดร้อนก็ไม่เป็นบุญ แต่เป็นบาป เพราะตนเองและครอบครัวเดือดร้อน การทำบุญให้ทานที่จะได้อานิสงส์มาก 1. ถวายแด่ผู้ทรงศีล ผู้รับทานนั้นมีศีลบริสุทธิ์ เช่นเป็นอริยบุคคล หรือเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ วัตถุสัมปทา ผู้รับทานถือว่าเป็นปัจจัย หรือเงื่อนไขที่สำคัญที่สุด เพราะเราจะทำทานให้ได้ผลบุญมากน้อยขึ้นอยู่กับคนที่เราจะต้องเป็นคนดี มีศีลธรรม ส่งเสริมคนทำความดี หากคนที่รับการให้ทานนั้น เป็นผู้ที่มีศีลมีคุณธรรมสูง เมื่อให้ทานไปแล้ว ก็ย่อมเกิดผลบุญมาก หากผู้รับเป็นผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมแล้ว ผลแห่งทานนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น คือได้บุญน้อยกว่า นอกจากนี้แล้ว การให้ทานกับคนยากจน ขาดแคลน ก็ย่อมมีอานิสงส์มากเช่นกัน อุปมาเหมือนกับเราให้อาหารแก่คนที่เขากินอิ่มแล้ว ย่อมจะมีคุณค่าน้อยกว่าเราให้อาหารกับคนที่กำลังหิว อดอยาก ไม่มีรับประทานนั่นเอง 2. สิ่งของที่ให้บริสุทธิ์ ปัจจยสัมปทา คือเป็นสิ่งของที่เราได้มาหรือหามาเองด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปรับจากโจรหรือลักขโมยมา เพราะการรับจากโจรก็ผิดตามกฎหมายบ้านเมือง วัตถุสิ่งของที่มาโดยสุจริต หรือมีความบริสุทธิ์นั้นคือ เหตุแห่งการได้มาซึ่งของเหล่านี้ คือได้จากการประกอบวิชาชีพสุจริตด้วยแรงด้วยกำลังของตัวเอง อย่างแท้จริง ไม่ใช่ไปขอยืมมาหรือไปลักขโมย หรือไปเบียดเบียนผู้อื่นไม่ว่าทางใดก็ตามยกตัวอย่างเช่น การไปฆ่าสัตว์เพื่อนำมาประกอบอาหารอย่างปลาและวัวควาย หรือสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆด้วยตนเอง เพื่อหวังจะนำเนื้อสัตว์เหล่านั้นมาทำอาหารไปทำบุญพระ หรือไปบริจาคให้คนยากไร้ การที่เราไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นมาทำทานนั้น แม้นจะเอาไปทำบุญสร้างบารมีก็ได้เพียงแต่น้อย จนถึงเกือบจะไม่ได้อะไรเลย 2. จิตใจบริสุทธิ์เลื่อมใสสามการคือก่อนให้ กำลังให้ และหลังจากให้แล้ว เจตนาที่บริสุทธิ์ในการทำทานนั้นควรถึงพร้อมทั้งสามระยะ คือก่อนให้ทานมีความสุขเริงร่ายินดี ที่จะให้ทาน เพื่อสงเคราะห์ให้คนอื่นได้รับความสุข ระยะที่กำลังให้ทานก็มีจิตที่สดชื่น แจ่มใสร่าเริงเบิกบานในทาน ที่เรากำลังลงมือให้ผู้อื่น และเมื่อครั้งให้ทานเสร็จแล้ว หลังจากนั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักเท่าใด ก็ไม่มีความรู้สึกเสียดาย นึกถึงคราใดก็มีความสุขอิ่มเอิบใจอย่างยิ่ง เรียกว่าเจตนามีความบริสุทธิ์ เจตนามีความบริสุทธิ์ และทำให้เกิดความอิ่มเอิบใจอย่างยิ่ง เรียกว่าเจตนาสมบูรณ์ แม้ในเรื่องเจตนายังส่งผลชัดเจนต่อผลแห่งการทำทาน เพราะเจตนาในระยะให้ทานแตกต่างกันไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ